มีใครเคยทำ Endotine แล้ววัสดุไม่สลายไปเองบ้างไหมคะ วันนี้เมย์มาขอตอบคำถามคนในกลุ่มนะคะ ว่าทำไมอ่ะรู้สึกว่า Endotine ของเขาไม่สลายไป จริงๆแล้วนะคะ Endotine เป็นวัสดุที่ผลิตมาเพื่อให้สลายเองได้แน่นอน แล้วเวลาเขาสลายเขาจะทำตัวเป็นกาวนะคะ เกาะยึดเนื้อเยื่อแล้วก็กล้ามเนื้อที่เราดึงไว้นั่นเองนะคะ แต่ที่ใครหลายๆคนนะคะ รู้สึกว่ามันยังอยู่และยังไม่สลายไปอ่ะเพราะว่าการสลายของแต่ละคนอ่ะมันไม่เท่ากันนั่นเองค่ะโดยทั่วๆไปนะคะ Endotine นะคะจะเริ่มมีลักษณะอ่อนหรือนิ่มลงอ่ะภายใน หกถึงแปด เดือนค่ะ และก็จะสลายตัวเองไปนะคะ ในระยะเวลา สิบสองถึงสิบแปด เดือนค่ะ แต่ถ้าเป็นคนที่มีผิวบางแล้วก็เป็นคนที่มีผังผืดเยอะนะคะ เวลาไปเอามือไปจับอ่ะก็จะรู้สึกเป็นก้อนๆนูนๆแข็งๆค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นเนื้อเยื่อแล้วก็ผังผืดนะคะ มากกว่าตัววัสดุค่ะไม่ต้องกังวลเลยนะคะว่าวัสดุนี้มันจะอยู่ถาวร เพราะเขาผลิตมาเพื่อให้เขาทำตัวเป็นกาวละลายได้นั่นเองค่ะ และก็ไม่มีใครนะคะที่แบบจะต้องผ่าตัดออกไม่มีความจำเป็นนะคะ ที่ต้องผ่าตัดเอาออกนะคะ ก็เดี๋ยวปล่อยเวลาไปเดี๋ยวมันจะละลายแล้วก็ทำหน้าที่ของเขาเองค่ะ แต่ถ้าใครยังกังวลนะคะ สามารถส่งรูปมาปรึกษากับเมย์ก่อนได้ค่ะ เดี๋ยวเมย์ช่วยแนะนำค่ะว่าเป็นภาวะปกติหรือว่าภาวะแบบนี้ควรจะต้องไปปรึกษาแพทย์